ราศีกันมาแล้วนะคะ ไพ่แม่มดสำรับแรกๆเลยค่ะ The Witch Tarot นะคะหมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อแรกกันเลยเนาะว่าการงานชาวกันลัคนากันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าให้แม่นยำจริงๆนะคะ ดูที่ลัคนาราศีนะคะ โอเค เดี๋ยวหมวยจะไปลงเป็นตารางแมนชาในข้อความ text ของช่อง YouTube ให้นะกันนะคะว่า เราอยู่ราศี อย่างเช่นราศีมีนแล้วเวลาตกฟากเนี่ยเราไปอยู่ลัคนาไหน คนส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของเวลาเกิด เวลาเกิดเนี่ยแหละคือลัคนา เช่น6 โมง18:30 น.เราไปอยู่ในลัคนาไหนอะไรเงี้ยนะคะ ราศีกุมกันตุลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไปดูที่ลัคนาเวลาตกฟากเนี่ยจะแม่นยำที่สุด ถ้าใครไม่ทราบนะคะ ไปดูที่สูติบัติตัวเองได้เลยเนาะมาเริ่มหัวข้อของการงานแล้วกันนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวกัน ราชาถือไม้เท้า มีความมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็สามไม้เท้ารอคอยจังหวะและโอกาสอะไรอยู่นะ เด็กถือถ้วยนะคะ นี่หนึ่งถ้วยนะคะ หน้างานคุณน่ะมีความ เหมือนแบบว่าช่วยเหลือลูกน้องบริวารดี มีการเผยแพร่ แล้วก็เป็นน้ำที่เต็มแก้ว มีความรักให้กับคนรอบข้างเต็มที่ เป็นคนที่มีความสุขนะคะ The Death สุดท้ายแล้วคุณน่ะอยากตัดจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงาน อยากตัดจบปัญหาณปัจจุบันตรงนี้ด้วยประมาณนี้นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งเป็นคนที่ แก้ไขปัญหาเก่งแต่จบปัญหาตรงนี้เก่งนะคะ ประมาณนี้มาหัวข้อของการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวกันลัคนากันนะคะ The Lover ค่ะ 6 ดาบ 8 ดาบ The Fool 10 เหรียญ และก็ The Shadow Side นะคะ เขาเรียกว่าไพ่กามาสำหรับ เด็กนี้ก็คือว่าไพ่เจ้ากรรมนายเวรโอเค หมวยคิดว่าคุณน่ะใช้เงินไปกับความรัก เช่นรักที่จะช้อปปิ้งออนไลน์ รักที่จะโอนเงินเหมือนแบบว่า support ให้คนรักลูกบริวารครอบครัวนะคะ แล้วก็มีคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยทำให้คุณเหมือนแบบว่าต้องเสียเงินเสียทองอ่ะเป็นภาวะที่บางคนอาจจะเป็นภาษีสังคมก็ได้นะคะ แล้วก็อึดอัดมากแต่เลือกที่จะปิดหูปิดตาอยู่ แต่คุณก็มีความสุขนะในเดือนนี้มีการใช้เงินแล้วก็มีเรื่องของการเงินเข้ามาเต็ม10เหรียญเลย อาจจะเป็นครอบครัวให้การ support หรือว่าคุณแฟนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ยังปวดหัวในเรื่องของลูกน้องบริวารหรือ น้องๆเนี่ยแหละเหมือนแบบ เจ้ากรรมนายเวรอะประมาณนี้ รูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรก็คือคนรอบข้างเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ต้องเสียเงินนะ มาสุดท้ายหัวข้อของความรักนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างชาวกันนะ ก็เดี๋ยวไปเจอในไลฟ์สดก็ได้นะคะเนาะ เจ้ากรรมนายเวรอีกแล้วค่ะความรักนะคะเวียนว่ายตายเกิด9ดาบอะไรอ่ะ The Tower ค่ะก็ให้ระวังอยู่ดีๆนะคะวางแผนดีๆเดี๋ยวเหมือนจะบอกให้หมดนะ7ถ้วยค่ะ อัศวินถือไม้เท้า ถือดาบขอโทษนะคะ และก็เป็น5ไม้เท้า โอเคหยุมหัวแทนชาวกันนิดนึงก็คือว่าเจ้ากรรมนายเวรยังไม่ออกไปไหนในรูปแบบของคนรักเองก็ดีครอบครัวเองก็ดีญาติพี่น้องลูกเต้าบริวารเองก็ดี ทุกอย่างเดือนนี้ชาวกันจะปวดหัวในเรื่องของความรักมากอยากจะปิดจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างคุณได้มีการวางแผนแล้วนะคะชาวกันก็ให้ระวังในเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่5เป็นวันมหาอุดอาจจะมีดาวอังคารดาวอาทิตย์มาโคจรกันกับของกันก็ให้ระวังเรื่องของความรักให้ดีๆพยายามอย่าใจร้อนให้มากเพราะตอนนี้หรือว่าขณะนี้ที่ดูอยู่อาจจะ เม้งด่าใครไปแล้วก็ได้นะคะกับความรักนี่แหละนะแล้วก็มีความแบบคิดสับสนกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องความรักว่าจะอย่างไรดีจะไปต่อจะเดินหน้าอะไรดีหรือว่าบางคนอาจจะพอแค่นี้ นะ ช่วงนี้หมวยพอมีเวลานะคะก็อาจจะไปไลฟ์สดใน TikTok เห็นหน้าบ้างไม่เห็นหน้าบ้างก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่ามันเป็นภารกิจที่ TikTok แจ้งเตือนแม่ว่า มูเตทาลอตต้องทำค่ะ ก็ดูนะคะว่า Romance Angel เนี่ยจะให้คำตอบเกี่ยวกับความรักชาวกันว่าอย่างไรบ้างนะคะ แม่หมอนี่ก็ใส่เกาะอกนะคะข้างในเดี๋ยวเตรียมไปแซบกับเหล่าชนีบริวารทั้งหลายของแม่หมอเนี่ยไปแซบกันหน่อยนอกบ้านนะคะก็นี่นะคะ โอเคก็ไม่โป๊หรอกเพราะว่าใส่เสื้อคลุมนะคะแต่ว่าถ้าอยู่ในสถานที่นั้นก็ต้องเอาออกประมาณนี้ มา Romance Angel จะ guideline ความรักความสัมพันธ์ชาวกันว่าอย่างไรบ้างนะคะอ๋อคุณมี power มีอำนาจกับคนรักมากพอสมควรนะคะก็ค่อยๆคุยนะยังไงคุณก็ถือไพ่เหนือกว่าอยู่แล้วนะคะ Getting to learn an author นะคะดอลล่าห่วงแม่ดอลล่าจะไม่ค่อยชอบให้แม่เนี่ยโชว์วับวับแวมแวมจะเอาตัวมาปิดเห็นไหมเห็นไหม โอเคอะแม่ปิดแล้วแม่ปิดแล้วนั่งลง Is safe your love นะคะก็ คุณกันก็ไม่อยากให้คนที่รักของคุณกันเนี่ยลำบากนะคะรู้แม่นะ ให้พี่ PFC ดูหน่อยนี่ไงแค่นี้เองไม่ได้โป๊ ไม่มี จะคุยกันแบบนี้นะ Love yourself first ค่ะ โอเค โอเค Love yourself first นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ชาวกันย์ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆก่อนนะคะ ลูกสาวรักแม่ Worth waiting for ค่ะ ได้มีการแบบเหมือนแบบว่าพูดคุยกันได้มากมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ Calling in your soulmate สำหรับใครที่เป็นคนโสดนะ ก็สามารถ มูจากมูขอคู่ได้นะคะ แล้วก็ใครที่มีครอบครัวแล้วมูได้ การมูในเรื่องของความรักกับพระแม่ลักษมีเองก็ได้นะคะ มันจะปังในเรื่องของทรัพย์สินความรวยค่ะ สวยแล้วก็ต้องรวยด้วยหล่อแล้วก็ต้องรวยด้วยคือพระแม่ลักษมีเลยนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะขอแล้วก็ปังได้แล้วก็ เป็นปีแห่งพญานาคมี 3 องค์นะคะ ที่หมวยจะแนะนำพระแม่ลักษมี องค์พญานาคก็แล้วแต่ว่าใครอยู่สายองค์พญานาคสายไหน แล้วก็ที่สำคัญพระแม่กวนอิมค่ะ เป็นปีของ พระแม่กวนอิมนะคะ ใครอยากขอก็ขอได้เลยนะคะ สายมูทั้งหลาย ถนัดเรื่องไหนเชิญเลยนะคะ สุดท้ายไพ่ Oracle ของความรักนะคะว่าคำตอบของนางฟ้าเนี่ยจะชี้และ guideline ให้กับชาวกันย์ว่าอย่างไรบ้างนะคะ Forgiveness จะได้มีการปรับความเข้าใจขอโทษขอโพยกัน Are you ready คุณพร้อมแล้วหรือยังนะคะ No need to worry นะคะไม่มีอะไรมากเลยอย่าคิดไปเองนะคะ เห็นไหม No เป็นหวัดค่ะ Yes นะคะ ทุกอย่างจะลงตัวและ success ภายในจำนวนเดือนนะคะ within the next few months นะคะ ก็มาขอไปอย่างรวดเร็วนะ มาดูนะคะว่าไพ่ Zodiac จะบอกชาวลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวกันย์ Pisces นะคะ ราศีมีนCapricorn ราศีมังกรธาตุดินนะคะ Aries ค่ะ ราศีเมษเป็นธาตุไฟก็ขอจบชาวราศีกันย์ลัคนากันย์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกไปปาร์ตี้ไป hang out ไปกับ ไปภาษีสังคมบ้าง เพราะว่าอยู่บ้านมันอึดอัดมาก มันมีเรื่องเครียดนะคะ แม่หมอมีเรื่องเครียดหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่จะต้อง ออกจาก comfort zone ออกจากถ้ำออกจากชีวิตเดิม ๆ นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหมวยจะบ้าแล้วนะคะ เออบางครั้งก็มีร้องไห้บ้างเนาะ เหมือนแบบอารมณ์ไบโพล่านะคะ ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นเหวี่ยงลงนะคะ เสียงนี้ก็เหมือนแบบว่า ใกล้จะเป็นหวัดแล้ว บางทีก็เออเพิ่งร้องไห้เสร็จก็มาอัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ไหวแล้วต้องออกไปหาเพื่อนนะคะ ไปตือไปแตกบ้างนะคะ ก็ไป บ้าๆบอๆเวลาเราเจอเพื่อนหมวยอะเจอเพื่อนจะบ้าๆบอๆไปเลยนะไม่ต้อง keep look ค่ะ ไม่ได้ที่จะไปจีบผู้หรือว่าโต๊ะข้างเคียงเลยไม่มีไม่มีไม่ชอบอะไรที่เป็น one night stand ก็ ถ้า ใครอยากดูดวงก็ทักไลน์ ID ที่มีpop up ข้างบนนี้ได้นะคะ ก็สุดท้ายแล้วก็ใครอยากร่วมทำบุญก็ วัดนาคปกนะคะ ดูใน Facebook แล้วก็เลขที่บัญชีของวัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปบวช weekend นี้ที่วัดนาคปกภาษีเจริญ ก็ขอให้ชาวกันย์ปังๆเฮงๆ ทั้ง 3 หัวข้อเลยค่ะ บ๊ายบาย